เออ
ไปห้างไปลูกไปห้างไปลูก
เดี๋ยวให้มันเล่นก่อนได้ ให้มันให้ให้อาหารก่อนจักหน่อย
อย่าให้ร้ายอย่าอย่าให้เขาจะลงตักตักสิลูกตักสิตักสิตักสิ ตักสิ
เอ้าหญ้าแบบนี้ก็มีบ่วะ คือจังหญ้าปลูกเลย
มันหลายขนาด
หึ
ไปไปโทษ แล้วก็คนนี้เราไปตรงนะ
<laughs> เออ
ไปห้างคนนี้ลูก
<laughs>
ไปห้างที่ตายลูก
ได้หญ้าอ่อนดีเลยเท่าไหร่เนาะ
งาตัวนี้มันดีเนาะ
อย่าอ้อนอย่า
เออ
อย่าอ้อนอย่าแบบนี้ แม่งได้ไปปลูกก็สิกว่าตายอยู่
เออหญ้าอย่างอ่ะ มันต้องมีพันธุ์มันเดี๋ยวนี้ ของไทยบ่ของว่าพันธุ์หยัง
งามันงามันสูงมันใหญ่
เออ หญ้าพันธุ์ของไทยแล้วเนี่ย
อย่าพันไทย อย่าสุรินทร์ว่ะ
เออ
เงินไปได้ปลาของที่มัน
เออ
งาไปดีกว่า
ครับ คนเอิ้นว่าหญ้าสุรินทร์เห็นป่ะ
งาสุรินทร์
ครับ
ถ่ายรูปน้องเพลงถ่ายรูปน้องเพลง
หลายคนเออ เอง
อันนี้กินหญ้ากินหญ้าเนี่ยข้ามใหญ่นี่นี่ ครับกินเพื่องใหญ่แห้ง เป็นหญ้าเป็นตาของอำเภอเมืองครับ
อืม โอ้น้ำตกยังนะแปลกๆเฮ็ดน้ำตก น้ำตกทุ่งนาวะ เออใส่ใส่สองแผงเองเด้ เนี่ยใส่สองแผงเองเห็นไหม เป็นเป็นน้ำตก
มันขึ้นขึ้นขึ้นไปเป็นโฮมใหม่เลย เย็นแห้ง
เออ ของแท้ตัวนี่
มันมันเป็นต้นหยังเครือหยัง
หมูดอกยางวะนี่
เย็นได้หลักขึ้นมาดิเย็นแห้ง
เออ โอ้
อู้เย็นมากเลยเพราะมันอยู่ใต้มันเย็นแห้งพี่
เออเย็นเย็นเย็น
โอ้ยสุดยอดเลย
มันมองเครือมันข้างล่าง
มันเป็นเครือขึ้นไปข้างบนน่ะ